ลูกเจี๊ยบหลากสีมาแล้วค่ะ หลอกเล่นค่ะทุกคนนี่คือพวงกุญแจน้องโอไซนะคะคอลเลกชัน Flame in Memory บอกเลยว่าน้องเนี่ยน่ารักมาก แล้วก็ขนาดไซส์เนี่ยน้องจะเล็กกว่าปกตินะคะ และแพ็กเกจของเขาเป็นเหมือนม้วนฟิล์มแบบนี้เลยทุกคนเข้ากับคอลเลกชันสุดๆหนึ่งบล็อกจะมีทั้งหมด
หนึ่ง
เก้า แบบนะคะ วันนี้เปิ้ลก็ยกบล็อกมาเลยค่ะ และที่สำคัญการ์ดของน้องเขาน่ารักมากเป็นเหมือนแผ่นฟิล์มแบบนี้เลยทุกคน และอันแรกได้เป็นน้องสีม่วงทุกคนสีน่ารักไหมน่ารักมาก อันที่สองเป็นสีแดงนะคะ แล้วดูน้องเขาทำหน้าเหวี่ยงอะไรอยู่หรือเปล่านะ อันที่สามเป็นน้องสีฟ้าคือสดใสเหมือนท้องฟ้าเลยทุกคนแล้วดูเขาทำหน้าเหวี่ยงอีกแล้ว อันที่สี่สีชมพูพาสเทลน่ารักละมุนสุด อันที่ห้าใครที่บอกว่าตัวเองเนี่ยชอบสีเขียวนะคะ ต้องน้องคนนี้เลยเหนียวซับมากหกสีน้ำตาลอ่อนผู้ชายห้อยได้แล้วดูน้องเขาทำหน้าน่าเอ็นดูมากเจ็ดเป็นน้องสีส้มนะคะ แต่ว่าผมน้องเนี่ยสีเขียวคือสีตัดกันมาก และกล่องที่แปดเป็นสีที่ชอบที่สุดในทั้งหมดนั่นก็คือสีเขียวมิ้นท์สดใสมาก กล่องสุดท้ายละมุนอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือน้องโอไซสีเหลืองนั่นเอง น้องคนนี้ห้อยได้ทุกวันเลยนะเนี่ยแฟนคลับน้องโอไซต้องเคยเห็นคอลเลกชันนี้แน่นอนค่ะ ก็ขอให้คลิปนี้นะคะ เป็นการตัดสินใจสำหรับเพื่อนๆค่ะ ว่าจะซื้อน้องหรือไม่ซื้อดี แต่บอกเลยว่าก็ต้องมีติดบ้านไหมทุกคน